ควันหลงศึก Japan Martial Arts Expo คู่ระหว่าง ดำ ดอทคอม บัวขาวบัญชาเมฆนักชกขวัญใจชาวไทยพบกับโคจิทานากะคิกบ็อกซิ่งชาวญี่ปุ่นที่สังเวียนบันไตโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่นเมื่อคืนวันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาโดยผลการแข่งขันอย่างที่ทราบกันไปแล้วว่าไม่มีการตัดสินเนื่องจากมีการกำหนดเอาไว้ก่อนการชกว่าหากไม่มีการน็อกกันเกิดขึ้นในช่วง สาม นาที สาม ยกของกติกามวยสากลจะไม่มีการรวมคะแนนเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามตลอดการชกเป็นทางฝั่งกำปั้นชาวไทยวัย สี่สิบสอง ปีที่ทำได้เหนือกว่าแบบชัดเจนไล่ต่อยนักเจ้าถิ่นเจียนอยู่เจียนไปแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถปิดเกมเอาชนะน็อกได้ซึ่งหลังเกมนักสู้เจ้าถิ่นวัย สามสิบห้า ปียังคงห้าวเหมือนเดิมโดยคว้าไมโครโฟนไปประกาศต่อหน้าแฟนมวยว่าถึงนักสู้ทุกคนผมไม่ได้ใช้สเตียรอยด์หรืออะไรทั้งนั้นพาดพิงมิโนรุคิมูระที่ถูกตรวจพบสารต้องห้ามผมอยากแพ้ไวๆใครก็ได้ช่วยมาเอาชนะผมหน่อยได้ไหมแม้แต่บัวขาวที่เขาว่ากันว่าแกร่งที่สุดในโลกก็ยังทำอะไรผมไม่ได้ถึงตอนนี้สงสัยจะเหลือแค่ฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์เพียงคนเดียวเท่านั้นผมอยากขอแมตช์ขึ้นชกกับฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์หน่อยโคจิทานากะคิกบ็อกซิ่งชาวญี่ปุ่นประกาศกร้าวถึงฝ่ายจัดเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆเป็นอย่างมาก